เจนเลย เมื่อกี้ประธานอำนวยการลาออกไปแล้ว รองลาออกไปแล้ว โดยตำแหน่งพี่เปียกก็ได้เป็นประธานอำนวยการนะครับแล้วเดี๋ยวพี่เปียกก็ต้องสร้างทีม ไม่ได้พี่ต้องเป็น
ไม่
มันเป็นระเบียบครับ
ไม่ใช่ครับ
ต้องเป็น แล้วก็พี่ก็ต้องสร้างทีมอำนวยการขึ้นมาถูกไหมครับก็แค่นั้นเองก็จบ ไม่เห็นจะยากเลยใช่ไหมครับก็เดี๋ยวเราก็มีฝ่ายบริหารชุดหนึ่งสิบสามคน ส่วนพี่เปียกก็ไปอยู่ชุดอำนวยการ
แล้วจะมีใครอ่ะชุดหน่วยการมีใคร
มันเรื่องของพี่
มันไม่ใช่
พี่พี่ต้องหาให้ได้ถูกไหมครับ
นานานาทีนี้ก็คือว่าทำยังไงก็ได้ให้ให้มีการจัดตั้งให้ได้
อ่า วันนี้จัดตั้งได้
มีการส่งส่งข้อมูลไปที่กระทรวงวัฒนธรรมใช่ไหมครับ
อ่าฮะ
เอากรรมการบริหารก่อนแล้วกันผมว่าแล้วก็
ใช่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 โอเคโอเคโอเค
อำนวยการค่อยค่อยว่ากัน
ไม่มันมันมีโอกาสพูดวันเดียวพี่ ก็เลยต้องพูดสรุปวันนี้เพราะมันเป็นบันทึกที่ประชุม มันต้องต้องทำให้จบวันนี้ แล้วจะทำอะไรข้างหน้าแล้วเราเราก็ค่อยไปทำกัน แต่วันนี้ต้องให้จบเป็นเรื่องเรื่องแล้วเราเดี๋ยวเราก็จัดการโหวตเรื่องคณะกรรมการบริหาร แล้วก็แต่งตั้งเปียกได้ใช่ไหมครับอ่าหมอได้ใช่ไหม
ต้องให้ประกาศนะ
ได้ไหมครับ
ได้ครับ คืออย่างนี้นะครับ
อ่าฮะ
ต้องต้องขอให้เรียนให้ทราบก่อนนะครับ พอขอร้องให้ผมเนี่ยมาดำเนินการประชุม ผมก็ต้องยึด
เยอะแยะแล้วก็
ข้อบังคับระเบียบข้อบังคับ
พอเวลาพอผมไม่ใช่เวลาคุณจะมี
ของของสมาคมเป็นหลัก ไม่ไม่ได้เกี่ยวข้องกับว่าเดิมทีมีกรรมการอำนวยการหรือไม่แล้วเพิ่งมามีไม่ใช่นะครับ ผมยึดในฐานะที่ว่าจะต้องดำเนินไปตามให้มันถูกต้องตามระเบียบ นะครับ นั่นสำคัญมาก แล้วก็ จริงๆแล้ววันนี้ ผมก็บอกแล้วว่า ถ้าเราได้กรรมการอำนวยการที่เป็น รุ่นก่อตั้ง แล้วก็เขาพร้อมที่จะมาช่วย นะซึ่งยากมากที่จะไปขอร้องให้เขามานะครับ วันนี้เนี่ยขอบอกพูดจริงๆแล้วคือเกิดจากที่ผมเนี่ยก็โทรไปเรียกทีละคนทีละคนทีละคนบอกว่าให้ช่วยกันมา ช่วยกันหน่อย ไม่มีคิดอย่างอื่นเลยเพียงแต่ขอให้ทุกคนมาช่วยกัน หนุนให้ให้หน่อย นะครับเป็นลักษณะนั้นแล้วยังไม่เคยคิดว่าจะให้คุณภูเบศมาเป็นไม่เคยคิดด้วย และไม่คิดว่าเขาจะเป็นไม่ไม่คิดว่าเขาจะรับ นะครับ ดังนั้น อันนี้เขาต้องขอแจ้งให้ทราบก่อนผมไม่เคยเตรียมอะไรทั้งสิ้นเลยนะครับ มาทำตามระเบียบแล้วก็ ในฐานะที่ผมเป็นประธานในกรรมการเลือกกกต.สมัยก่อนเนี่ยกรรมการผมก็ต้องยึดตรงนั้นให้ให้มากนะครับ ก็ขอเรียนให้ทราบก่อนว่ากรรมการอำนวยการไม่ใช่ คิดอยากจะมีจึงมีไม่ใช่ พอดีบังเอิญมาตั้งคนผิดนะฮะมาให้ผมเป็นคนดำเนินการประชุมผมก็เลยต้องทำไปตามระเบียบนะฮะ ก็เป็นแค่นั้นเองนะครับ
ครับครับก็ดีครับไม่ที่ผมให้พี่เปียกขึ้นมาเป็นประธานเพราะว่าหนึ่ง ในกรณีของของตัวกรรมการสิบสามท่านก็พี่เปียกไม่ลงอยู่แล้วในนั้นนะครับเพราะฉะนั้นการที่จะพี่เปียกจะต้องดำเนินการต่อกับทางสมาคมเนี่ยก็ต้องมีตำแหน่งคือตำแหน่งต้องชัดเจนถูกไหมครับไม่ใช่เป็นไม่ใช่เป็นอ่าอะไรอ่ะ
งานเป็นสมาชิกเฉยๆมี
ไม่ได้ครับสมาชิกพี่เปียกไม่ได้คือจะต้องมีตำแหน่งอย่างชัดเจน
นะครับ
ต้องเป็นพี่ต้องเป็นไม่ได้เพราะว่าพี่ไม่เป็นไม่มีใครเป็นอำนวยการคือต้องมีคนที่อยู่เป็นแบ็ค คือสมาชิกหลายคนอาจจะไม่เข้าใจว่าอำนวยการมีไว้ทำไม มันก็เหมือนเราเป็นครูประจำชั้นเรามีครูใหญ่เรามีผู้อำนวยการมันต้องมีเป็นชั้นๆครับปกติพี่เปียกขึ้นจากครูประจำชั้นพี่เปียกก็ขึ้นไปเป็นครูใหญ่ก็แค่นั้นเองนะครับก็แค่นั้นพี่เปียกจะบอกว่าไม่เป็นไรบ้านอยู่ข้างโรงเรียนเดี๋ยวค่อยมาช่วยไม่ได้นะครับคือต้องมีตำแหน่งชัดเจนตรงนั้นก็จบไม่เป็นไรแล้วเดี๋ยวก็ไปสร้างชุดคณะกรรมการขึ้นมาได้วันนี้เราได้สองอย่างแน่นอน ไม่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 เสียแรงไม่เสียเที่ยวที่มาดีไหมครับ
ครับใช่กินข้าวอิ่มไปแล้วนี่
ใช่ครับเห็นไหมคุยง่าย <laughs> โอเคไหมครับถ้าอย่างนั้น คือขัดระเบียบไหมฮะหมออย่างนี้ขัดระเบียบไหม
ไม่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 
เบื้องต้นอย่างนี้ก่อน
ก็ก็คงไม่ขัดถ้า
ถ้าเบื้องต้น อ่าครับ
ที่ประชุมใหญ่ ตัดสินใจเลือกอย่างนั้นนะครับได้
อืมครับอ่า
แล้วก็ เพราะว่าดีนี้ไม่ได้บอกว่าเงื่อนไขว่าต้องมาอย่างไงนะครับเป็นลักษณะนั้น
ผม
ที่เพียงแต่ พูดง่ายๆก็คือว่า อยากจะให้ทางเราเนี่ย ถ้า ทำโดย มีมติและก็มีระเบียบรองรับมันก็จะถูกต้องแล้วก็เขาคนอื่นเขาเขาแย้งเราไม่ได้
ต้องครับ ใช่ครับ
แต่ถ้าเมื่อไหร่เราทำของเราเองแล้วก็ระเบียบไม่รองรับ พอคนเขาแย้งเราก็ตกทันทีเลยนะครับก็จะลำบาก
อืม
ก็ก็อยากจะฝากตรงนี้แล้วกัน
ครับคือคืออย่างที่ผมแจ้งไว้เมื่อกี้นี้สองอย่างนี้ได้ใช่ไหมครับวันนี้
ได้
อ่าถ้าอย่างนั้นโอเคไหมครับ
เดี๋ยว
อ่าอ่าครับ
ผม ต้องขออภัยครับพูด
อ่า
ผมก็ต้องขอพูดเหมือนกับคุณภูเบศพูดนะฮะ ต้องขออภัย ผมคงรับตำแหน่ง ประธานกรรมการอำนวยการไม่ได้นะครับ <coughs> ผมขอเป็นสมาชิก สามัญตลอดชีพ ตามปกติดีกว่านะครับเพราะว่าพอ การรับตำแหน่งนี้มันจะต้องมีหน้าที่รับผิดชอบนะครับ ต้องจะต้องทำงานนะครับ กรรมการอำนวยการในอดีต บทบาทเขาทำมายังไงผมยังไม่เคยเห็นผมก็เลยทำไม่ถูกว่ากรรมการอำนวยการทำอะไร นะครับ ก็ขอเป็นสมาชิกสามัญตลอดชีพ ตามปกติครับ
ไม่เป็นไรมะรืนนี้ค่อยถามใหม่ อ่าโอเคครับเดี๋ยวรายชื่อไปไหนแล้วครับเมื่อกี้ อยู่ที่ไหน เก็บไปแล้วไม่ใช่เหรอ
ใครเอาไปอ่ะ
อ่าถ้าไม่มีก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวเขียนใหม่ได้ อ่าครับ